อ๋อพี่น้องเนาะไปแล้วโอ้สำเขียดลอยน้ำ โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อนอตี้อีกแล้ว โดยมาพบพ่อนอตี้มื้อนี้ก็ อ่าอยู่แคมป์ป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็สิเขาไปหาป้านางหมองตัดพื้นเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นเขาไปอันตัดไม้เนาะอยู่อ่าทางป่าไปแล้วเนาะพี่น้องก็เคยเขานำเพิ่นเทื่อหนึ่งหมองเพิ่นไปตัดเนาะเพิ่นไปกับน้องสาวเพิ่นและก็หลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยมาหาเพิ่นอยู่เทียงแต่บ่เห็นเนาะเพิ่นเขาป่า อ่าทางไปกับทางนี้แหล้วเนาะพี่น้องอ่าลงลุ่มเป็นทางห้อมๆเนาะอันแถวป่าพี่น้องเลย โดยกะเดียวสีเขาไป หาเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นเขาไปสามคน <laughs> โดยโอ้แถวนี้ก็มีแต่ก้อนไม้เนาะทาง แถวนี้เนาะพี่น้องก็เป็นลงหลุมนี่ก็จะเป็นน้องซะแต่ว่าทางนี้ เป็นน้องซะอีกน้องหนึ่งเนาะ โดย แถวนี้ก็มีแต่ก้อนไม้พี่น้องผู้อันก้อนไม้สังไทยเอ้ย ก้อนไม้ไล่เนาะเอาพิษเลย <laughs> โดย อันนี้นะจะเป็นเอิญหน่อไม้อีหยัง อันจักหน่อไม้อีหยังนะ ใบแหลมๆเนาะแต่บ่แม่นหน่อไม้ไล่แล้วก็บ่แม่นหน่อไม้สังไทยพี่น้องเอ้ย มันหลายอัน อย่างเนาะบ่ฮู้แนวสิเอิ้น เบิ่งป่าแถวนี้นี่เฮ็ดออกหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ทางป่าคนก็ส่วนอันไปหาเฮ็ดอยู่ อัน แล้วก็บ่ได้ไปเลยเนาะมื้อนั้นนะเนาะตีได้อยู่แคมเพื่อนเนาะพี่น้องเอ้ยกับพ่อแกล้งอยู่ แต่มันมันบ้านเบิดแล้ว โอ้เนาะน้องน้ำน้องนี่ ใสใสพี่น้องพู อ่า ใสกว่าน้องเทิงอีก แถวนี้ก็ เป็นธงไห่ธงหน้าเนาะพี่น้องทางไป มีแต่น้ำ เดี๋ยวนอตีกับสิปั๊บเป็นกล่องลังเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กะนอตีปั๊บมาเป็นกล่องลังพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโอ้โหน้ำไหลพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยแถวนี้มีแต่น้ำเพราะว่ามันเป็นทงไห่ทงนาเนาะงาม โอ้ ผักขะแยงก็เริ่มมีแล้วพี่น้องแถวนี้เนาะแกงหน่อไม้แบบอ่าบ่ได้ใส่สะอมแต่ก็ อ่าบ่มีอันผักขะแยงเนาะแต่ว่าแถวนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วผู้หลายอยู่ เพราะว่าหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วก็ผักขะแยงก็มี โอ้มีแต่ก้อนหน่อไม้อันไล่เนาะแถวนี้ ทางนี้เนาะพี่น้องเพิ่นไปตัดพื้น <laughs> เพิ่นไปแก่บอกหรือไปตัดเนี่ยเนาะไปตัดเอาไม้ เบิ่งป่าแถวนี้เฮ็ดไปตาออกแห้งเลย โดยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เขามาฮอดป่าเพิ่นแล้วเพราะว่าเพิ่นย่างมา อันฮอดป่าก่อนเนาะตอนนี้ก็น้องตีสต๊อกเมียนตอนมาก็เลยมาเปิดอยู่พี่ ทางป่าเพิ่นก็อันสิคน ไม่ออกเนาะ ว้าวโหสบายดีเด้อป่าเด้อ
สบายดี
<laughs> อ๋อโหไม่ตายตัดแต่ด้นแล้วบ่นี่
แต่โดนมาบ่ได้มีมาแก่
อืมเพิ่นบ่ได้แก่เนาะพี่น้องเพิ่นว่า
สั้นกัดคน
นึกว่าป้าเพิ่นมาตัดเนาะเพิ่นมาแก่เอา พื้นบ่พอเต้าบ่
บ่ เพื่อนก็บ่พอเต่า
<laughs>
เสียงป้าก็เปลี่ยน
เป็นจังได บ่บ่บ่สบายบ่
โอ้ยเป็นจังหวัดบ่ได้เป็นอำเภอ
<laughs> เพราะว่าอัน
อาดูชีดชีด
เบิ่งตันดังไว้เนาะลองกินน้ำร้อนแล้วจากเช้าไว้ กินข้าวเช้ากับย่างเช้านี่
ทอดไข่
อ๋อกินกับทอดไข่ <laughs> ปูอันนี้จะเป็นไหมยังเนาะพี่น้องแต่มันตายแล้วส่งผลตายแต่ด้นแหละ มันก็เบาแต่คลายไข่กว่าไหมอันนั้นอยู่ ไหมเป็นอยู่เนาะ ทางไอซุกเพิ่นไปใช้คือบ่เห็นมันนี่
จักไปทางใดของเพิ่น
อืม
เรียกเพิ่นงานเพิ่น
อยากผลงาน
อืม
พ่อพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ในป่านี่ดีอันหมากยังน่าเพิ่นเอิญมันขึ้นน้ำเครืออันใหญ่ๆนะบ่เห็นเนาะ เป็นสีแดงๆได้
ไม่ควร
แม่นๆ กินแซ่บได้
ท่านได้เป็นด้วย
บ่มีเนาะ แต่เก่าหลายเลยแถวนี้
งานก็ว่าแบบปูนใช่ไหม
ปีนเอาใหญ่หลาย <laughs> เอาเต็มล้ออยู่บ่ออกไปนี่หรือว่าบ่เต็ม <laughs> เต็มล้ออันนั้นออกบ่ได้แล้วเนาะอันหนทางยากๆเข้ามา
อืม หนักอยู่เด้คือเผ็ดน้ำฟืนน้ำรัว
เบิ่งช่วงที่สิเป็นหวัดเนาะสุด <laughs>
เป็นวัดนี่
เสียงก็เปลี่ยนได้เนาะแบบแหมๆหน่อยนึงเพราะว่าอัน เป็นหวัดเดี๋ยวมันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะเปลี่ยนเสียงใหม่เลย
เรียนเที่ยงใหม่
ว่าอยู่ป่านี่บดเนาะพี่น้องมันอันแบบว่า บ่ค่อยมีแดดเลย แต่ว่ายุงบ่ค่อยมีเนาะมันนี้เนาะ
มันบ่อยาก
<laughs> มันมันบ่อยากกินบ่
มันบ่อยาก
อืม
แต่มันอยากกินอื้อ
เบิ่งดินเป็นตาเฮ็ดสิออกมันเปียกๆอยู่ เว้ากินนี่แหละยุงกัดแล้ว
ตัดไว้โดนจะตายนั่น
อืม ตัดโดนบ่ได้มาแก่เอาเนาะกับอันตายหมดเลย <laughs> เดี๋ยว
แกเอาแกเอาแต่บอลใกล้ๆ
อืม ยังคนหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวสิถือออกไป อึบ เครือเครือ
คือบ่แบกอีกอ่ะทำวินหัวโอ้
วินหัววินหัว
อืม
อืม ไม่อันนี้สะสื่อคักๆเนาะแบบเห็ดเซาก็อีกคักอันนี้
ไม่ชมพอด้วย
<laughs> ไม่สมพอบ่ เออ บึงเห็ดเซาเฮือนเนาะพี่น้องไม่อันนี้ สื่อแท้แต่ว่ามันบ่แน่นมันเป็นไม้อันเนื้อบ่แข็งปานใด เอ้ย เนื้อแข็งที่เนาะนี่ <laughs> มีย่างบ่ปานางนะหั่นกะ อ๋ออยู่ในพี่ โอ้โหทางป่าเพิ่นไปหาไม้ <laughs> อ๋อเนาะพี่น้องอันบรรยากาศแคมป์ป่าประมาณนี้เลยเนาะต้นไม้ สำกกยาง <laughs> เรียนกันไปเลยสำสวนยางเนาะ เบิดแล้วเนาะป่าเนาะ พาหาอ้อมป่าคักกันนะ
ป่าจ้ะเนาะมาลินป่าเนาะ คือคือว่ามาลินป่าจ้ะ หมดละ
เด่นนี่คืออันนี้เป็นฐานนี่ให้งาม
มันเดี๋ยวมันบ่ลง
อันเพิ่นเอิ้นเครือหยังอะ
อันนี้ฮะ
เฮาบ่ฮู้ชื่อ
อันนี้ละคืออันนี้ยังก็หมักแดงๆ
อันอิหยังนะหมากขี้ผวนบ่
มันพี่ควร
หมากพี่ผวน <laughs> หมากพี่ผวนก็เป็นฐานงามเลยเนาะเครือนี่ก็ได้ ก็ตุเอาเต็มหล่อคักแท้นะ
มาเมื่อได้ฮะ
โอ้ยได้อีดอกสามคนสี่คน <laughs> เอาคือตอนนั้นเนาะบัดฮอดนอนแล้วพันอยู่บ่ได้
อืม
อยู่ได้แต่ตอนดินเพียงแหละ เอาเมื่อบาทเดียวต้องสีบ่เบิดเอาเนาะป่าเนาะ เบิดบ่ไม่น้อยเลยตัวนี้ ได้ดอก สามสี่คนเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
หลับบ่เห็นบ่
อ่าลอกอะลอกน้อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่า <laughs> เพิ่นสูบตีนมันมาแหนนอยู่ใส่ปากกาลายยังบ่ทันอันตีนแวบลง
เก็บขึ้นมา นั่นน่ะ ถ้าเงาะเห็นบ่ ผ้าไอ้เงาะนะ เขาเรียกว่าผ้าไอ้เงาะนะ
เก็บไปเก็บมาเบิดเลย <laughs> โอ้โหอันนี้ ทำไมไหลเนาะเป็นแหนงมัน จุดเป็นเหี่ยวเลยพี่น้อง
พอแล้วมันขับมันหลาย
โอ้โหนอนตอนนี้กำลังอยู่ออก เดี๋ยวหมองนอนนอนก่อน จังสีไปอยู่ซอยเพิ่นเนาะแต่ตอนนี้ยังมันดินเป็นดินธรรมดาอยู่เนาะ <laughs> ดินหลอกกับแวบแวบพี่น้องเลย จักสีรอดหรือไม่รอด โอ้โห ทางออกก็หกหกเนาะ อันนี้จะเป็นแบบทางลงมันเป็นค่อยแห้งเนาะโอ้โหโห <laughs>
บ้างเลย
ได้บ่อะไร อ๋อเนาะโหโหโห <laughs> แหลนไปเลย
เดียวเลย
โอ้ โหน้องพี่น้องเอ้ยเป็นยังเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ ล่อ ล่อล่อสิปีนบ่
รอบปีนเลย
โอ้ย อันมันมันตกอันนี้เนาะ
เสียถาเลย
เป็นอันยังอีกหน่อยหนึ่งเนาะเกือบปีน
คือว่าบ่กล้าใส่หลาย
อันมัน เป็นหนทางแบบนี้เลยเนาะพี่น้องผูหนทางขี้ต้ม มันก็เลยแบบ สายพื้นนักไหลมันลงน้ำเลย ว้าพี่น้องเนาะไปเลย กินนี่ก็หิวใส่เพิ่น คาในนี่เลยเนาะจนเป็นคู่ <laughs> ปะนางมันก็พลาดพี่น้องไอ้กินนี้ อันน่ะหนทางมีแต่ขี้ต้มเนาะ ไปอย่างยากๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เลย
น้องเอ้ย
<laughs> จนปะนางยังพลาด
โอ้เลื่อยดิ
นี่นี่พายอยู่นี่
นะ
ถ้าเบิ่งมองโน่นอีกสิรอดจำได้
ปากขาบดินเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
กีนี่นะเพิ่นพลาดเลยนะกีนี่แต่บริทายเนาะสต็อกกล้องเมียนแล้วก็ไปอยู่ใส่เพิ่น ทางออกก็ห้อมๆเนาะพี่น้องเพราะว่าล่อน้อยๆนี่ ผ้าเพิ่นตัดใหม่ว่าอันนี้เนาะเป็นแบบนี้ โอ้ไปไวๆเนาะ <laughs> สองเอ้น้องพี่น้องอันนี้ อยู่ใส่กัน ย่างแต่หมองนอนอีกทางขึ้นเมือเนาะนอนนอน
เฮ้ย หันใจหันใจเลย
หันใจก่อนบ่
ทางไปคือไก่แท้เนื้อ
อ๋อเนาะปะนางเนาะทางนี้แห่งกันนั่นเนาะ
กินดีๆค่ะ
หนุ่งสินดีๆเด้อสินเหียเด้อ โดนเนาะพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นขี่ลงมาแล้วตอนนี้ อ่ายู่ยู่เนาะโอ้ โห โอ้ ได้บ่เนาะวันน่ะคือมาโนนแท้ โอ้
อ่านให้มาเบรกเลยนะบอกเอาแลนเลยเลย
สิขี่ได้ไวเนาะ
มา
ไปเอา
มาร่วมด้วยช่วยกัน
เออ ได้บ่ เดี๋ยวหมองนอนอ่ะยุ่งจับเดี๋ยวสีอัน
มาได้มาเด้
จับกล้องให้นี่
อ
อ่ะเลยตอนนี้สีไปอยู่พื้นสวยเพิ่นเนาะ
ใช่พลังอ้า ใช่พลัง
ได้บ่
ต้องใช่พลังเออเอามา
มาอยู่ทางใดวะ
เดี๋ยวนึงจ้า เอ้ยยังไปกันเออเออเออมาก่อน หยุดหยุดนั่งกินก่อน มา
เออแม่จ้ะ เพิ่นลงไปล้างตีนเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเพื่อสิอยู่ขึ้นมาแต่ลุง ต้นเลยมานางต้นเลย อ้าวมาต้นรีบอนน่ะมานางเห็นยังอะนะ อ้าว โอ้ยพี่น้องกันเนาะบัดนี้คือมาเห็นจังซ่าน ว่าหนึ่งว่าสิไปล้างตีนเนาะบัดนี้สิลงอีหลีโอ้ย เอานะบ่ได้เด้อแบบนี้เด้อ พี่น้องกันเนาะ
เมื่อยละ
อานา ขึ้นมาแต่พุ่นเลยนอนก็นอน เพิ่นมาเนาะต้นน้ำเลยบัดนี้
ป้าออกกำลังหลายโพด
เป็นจังไดเย็นบ่
มีแห้งอ่ะ
มีแฮง ว้าวออกเลยบัดนี้เนาะ วัดบ่ตื่มบ่ต้นน้ำนะ
จังหวะแล้ว
โอ้ลอยให้เบิ่งดูบาทหนึ่งปะนาง อ๋อพี่น้องเนาะไปแล้ว โอ้ สำเขียดลอยน้ำ <laughs> บ๊ายบายเด้อไปก่อนเด้อ
เลิกดีนะ
เลิกได้เนาะเพราะว่าอันนี้พ้นตกพี่น้องเอ้ยผู้น้ำ น้องก็ใหญ่เติบโอ้ผู้ผู้ สุดยอดเลยเนาะ ลอยเก่งกว่าเฮาอีกได้นี่
นี่ได้ป่ะมันตื่นเพียงคอ
โอ้ ลงหลุมหมูแห้งอันรีบหัวไปจากปานางเนาะ แต่ว่าใครได้เพิ่นลอยเป็นพี่น้องเอ้ย
แชมป์ระดับโลก
แซมระดับโลกบ่
ขนาดเป๊ะนี่นี่
ขนาดเป๊ะ
ขนาดเป๊ะนี่นี่วะ
ยังสำนี่เนาะ เพิ่นลงอันลอยน้ำแล้วก็สิขึ้นไป
โอ้ยมีแห้ง
เศร้าเมื่อยแน่บ่ปะนาง
เออ
ว้าพี่น้อยเนาะขึ้นมากินนี่เกือบสิบ่รอดแล้ว
ว้าย
โอ้เปียกต้นเปียกโตเมื่อก่อนเพิ่นว่า
มีแห้งโต
มีแห้งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยมาแต่พื้นเมื่อยๆกับแบบนี้แหละมาแต่ตัดไม้ตัดพื้น
สู้ชีวิต
สู่ชีวิตเนาะ น้ำก็เลิกพี่น้องเนาะฝนตกแล้วก็ถ่วมหัวเลยถ้าลงหมองกลางนี่
ไหวไหมนะ โอ้ยไม่ต้องขอบคุณด้วย
เพิ่นมีแห้งอยู่เด้อบัดนี้เด้อ
เฮ้ย
เราไม่ช่วยนะ
อย่านั่นนะ ไปบ่อนมันน่ะสตาร์ทสตาร์ท สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
ได้บ่
อะไรคือว่าเป็นมา
ไปดูปะนะ อุ๊บ
นี่ไปไม่ไปบ่ถึงมันก็บ่เป็นได้หรอก
ไปบ่ถือกับบ่ปิ่นตีนบ่ปิ่น
นี่มันบ่เป็น
ฮ้อนฮ้อน ป้านางสามสีเย็นเนาะมื้อนี้
เย็นเด้
ต้นโดดน้ำขนาดนี้สิบ่เย็น
น้องกะตีบ่ตอนน้ำป่านะ
ว้าว โอ้กินนี่ อ่า อยากอาบอยู่ดอกแต่นุ่งแต่บรินุ่งเสื้อแขนยาวมา สากเผื่อสีแห้งนะพี่น้อง น้องอาเต้งหมักอาบน้ำน้องแล้วก็ต้นลอยน้ำนี่โอ้สุดยอด
เฮ้อแบกมาเดี๋ยวนี้อาอาไปอ้าว
ตามแต่ก้อนหินเนาะ เผื่อสีหอดเฮือนเนาะพี่น้องผู้ โค้งผู้ทางผู้เฮือนเพิ่นเทียงเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางไป
น้ำตาละยายไหลย้อย น้ำตาย้อยไหลย้อยเอ้ย อาคุณ ลอยขนม อากู ไปหมดเหรอ
ยังดิ ว้า เผื่อสิมาหอดเนาะ ประมาณนี้แหละ <laughs> หอดแล้วพี่น้องไอ้บาทนี้เนาะผู้ทางนี้เลย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะมาหอดเฮือนแล้วเนาะน้องปานางเพิ่นก็สิเอาพื้นลง ตั้งแต่ป่าจนหอดเทียงพี่น้องเอ้ย <laughs> ซัมซีอันแล่นเนาะปานาง <laughs> บ่จัก
ทำซีแลนด์
บ่จักพลาดบ่จักอีหยังเต็มไปเบิด
นี่ออกกำลังกายคนละ
โดยเนาะกาสิจบคลิปไปเพียงสำนี้เนาะพี่น้องวันนี้กะทางป้านางเพิ่นก็เข้าไปตัดไม้อยู่ป่าเออไปค้นไม้เนาะ ทางคนทางตัด <laughs> โดยก็สบายดีทางป้านางเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะโดยสบายดีเด้อป้านางเด
สบายด้
อ
ี
โดย โดยเนาะตอนนี้ก็น้องตีก็สิจบคลิปไปแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบ้อสุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปน้องลาตีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอโตไปแล้วเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี